หากคุณกำลังหาร้านขายเกมคุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีเกมมากมาย ทั้ง Steam Wallet หรือเติมเกมออนไลน์ ก็สามารถจับจองกันได้ง่ายๆที่ Game Feeling feel ทุกความสุขสนุกทุกการเล่น อย่าลืมหันมาเล่นเกมแท้กันเยอะๆนะฮาว โดนไล่มาแบบไม่มีอิสระเลย สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะ กลับมาพบกับ The Walking Dead Season สอง Episode สาม ใน part part เท่าไหร่ part ที่ สิบเอ็ด เลยนะครับผมแหม ก็น่าจะอีกตอนหนึ่งก็น่าจะจบ แล้วนะครับเอ้ยนี่คุ้นๆ
Dude, you better go up and see Bill. He doesn't like to wait.
ไอ้นี่มันที่ทิ้งเพื่อนไว้กลางป่านี่หว่าที่ ดี แอล ซี
So, you should probably go.
สี่ร้อย วันนะครับ ชื่ออะไรวะจำไม่ได้ แต่เขาบอกว่าให้เราขึ้นไปหาบิลนะครับ เพราะว่าบิลรออยู่ครับ เมื่อกี้เห็นมันเห็นบิลมันคุยกับใครวะ คุยกับรีเบคก้าอยู่นี่มานั่นไงเพิ่งออกมา
Rebecca!
รีเบคก้า เอาเป็นไรอ่ะ อยู่ดีเดินจับ จมูกลงไปเฉยเลยครับ
She's a strong woman, surrounded by weak men.
เธอ เป็นผู้หญิงที่ แข็งแกร่ง แต่ว่ารอบๆมี
I ain't letting my kid get raised around that.
แต่ผู้ชายอ่อนแอ ฉันจะไม่ยอมให้เด็กไปเสี่ยงหรอก
Get in here.
เข้ามาข้างในนี่ อืม ไม่อยากให้เด็กไปเสี่ยงแล้วตูเป็นเด็กหรือเปล่าเนี่ย เออ พูดถึงนั่น เอ้ย ใครอยู่หลังกระดานวะ
Alvin?
นั่นไงเอาวินจริงด้วย
Alvin!
โอ้ สภาพย่ำแย่
He passed out hours ago.
ทำไมทำอย่างนี้กับเขาอะ
He can't hear nothing.
เขาสลบไป ชั่วโมงที่แล้วอ่ะเออ
No point in making a racket.
แล้วแล้วมึงทำอะไร ทำอะไรเขา ล่ะ
Let him go. Please.
ปล่อยเขาไปเถอะ please
Why would I do that?
ทำไมฉันต้องทำอย่างนั้นล่ะ
I wouldn't be so concerned about his well-being if I were you.
ฮะ
Not with you being so close to the fire yourself.
ถ้าฉัน เป็นเธอเนี่ย ฉันจะไม่เป็นห่วงเขาขนาดนั้นเลยนะ อ้าว ก็
Now,
<laughs> จะมาเข้าใจอะไรเรา กวักมือเรียกอีก กวักมือแบบไม่ให้รู้ด้วยนะ กวักอยู่ข้างหลัง เอ้ย มีแอปเปิลด้วย ขอกิน หน่อย
you make sure you tell me the truth when you're sitting where you are,
เธอต้อง แน่ใจว่าเธอต้องพูดความจริงกับ ฉัน
and you won't end up over in that chair.
ไม่งั้นเธอจบลงด้วย แบบสภาพแบบนั้นแน่
Now, you might not believe this after what happened earlier, but
อื้อหื อเก่งกับเด็กเหลือเกิน
I liked Reggie. He was a funny guy.
เหมือนโอ้มีการ ยกตัวอย่าง
He kept things light. You need folks like that.
เลจจี้มาด้วยครับ เขาเป็นผู้ชายตลก นะ
It's easy to let depression sink in during times like this.
เราจำเป็นต้องมีคนแบบนั้น เพื่อลดความกดดันในเวลาแบบ นี้
But he was weak.
แต่ ว่าเขาอ่อนแอ
And I don't mean just 'cause he was maimed.
เกินไป ฉันไม่ได้หมายถึง เพราะว่าเขาแขนขาดนะ
That wasn't his problem.
นั่น ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขาเลย
He was weak of will and weak of character.
เขาอ่อนแอทางด้านความตั้งใจมากกว่า
And we can't have that around here.
และพวกเราก็รับมันไม่ไหวอีกแล้วตอน
Not anymore.
นี้
Not with what we got at stake.
รับ เหตุผล
You're a murderer.
ฟังไม่ ขึ้นเลย
You try and call it something else.
ไอ้ฆาตกร
But I know what it is.
มึงพยายามเรียก อย่างอื่นเหรอ ไม่ไม่กูเข้าใจอย่างเดียวมันเป็นฆาตกรครับผม
What it really is.
อยากจะพูดอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว
Listen, Clementine,
ฟังนะคีเมนไทน์มันไม่ใช่การ
it ain't murder.
ฆาตกรรม
You see, Reggie put us at risk with his incompetence.
เธอก็ เห็นนี่ เลจจี้พาพวกเราไปเสี่ยงอันตรายด้วยความ
He's had a string of screw-ups lately.
ไม่มีความสามารถของเขาอะ
Killing one in order to save many is
ฆ่าไป หนึ่งเพื่อ save อีกหลายคน
part of survival.
มันน่าจะเป็นการ
It's one of the tough decisions that a weaker person couldn't make.
ตัดสินใจที่ คนอ่อนแอเนี่ยไม่สามารถ ทำได้
It's why it falls to people like us to lead them to safety.
มึงยัง แถอีกเหรอมาไซโคให้กูเชื่ออะไรเนี่ยไม่มีทางครับ
You understand?
ไม่มีทางฮะ เธอ เข้าใจไหม
Well, I wish it was different, I do.
ฉะนั้นฉันหวัง ว่ามันจะแตกต่าง
But they are weak and we are strong.
กัน พวกเขาอ่อนแอส่วนพวกเราแข็งแกร่ง
That's why it's our responsibility to shepherd the flock,
ยังยังไม่เลิกแถ อย่าเอา
to keep them safe.
อย่าเอาหนูไปเหมา รวมกับคุณสิ
It's their nature to follow,
ไม่มีทางครับ
not to lead.
I'm not like you ครับ
I'm not like you.
ฉันไม่เหมือนคุณหรอก ไม่ต้องขมวด คิ้ว
I know it when I see it.
ฉันรู้ว่าฉันเห็น อะไร
And we're more alike than you think.
พวก เรามีส่วนคล้ายกันกว่าที่ เธอคิดอีกนะ
In fact, I think you realize it,
ความจริงก็คือ ฉันว่าเธอเข้าใจแล้ว
but you're not comfortable with it yet.
ล่ะแต่ว่าเธอคงยังไม่ ชินกับ มัน
There's no way you could have lasted this long otherwise.
อย่างไม่เลิกไซโคอีก
I realized it back in that cabin.
เดี๋ยวกัดมือแม่งเลยเนี่ย
You were scared,
ฉันรู้ว่าเธอ กลัว แต่เธอก็ยังมองมาที่ตาของ
but you looked me straight in the eye,
ฉัน
kept your nerve.
ทำไมล่ะครับ มองด้วย ความแบบขยะแขยงไง
That's what we need if we're gonna get through this.
นั่นเป็นสิ่งที่เรา จำเป็นต้องมี
The next generation has to be stronger than the last to
ถ้าเกิด เราอยากจะผ่านในสิ่งนี้ไป ยุคต่อ ไปเนี่ย next generation เนี่ยจะต้องเป็นยุค
lead us out of this.
ที่แข็งแกร่งกว่า
Kids like you, raised the right way,
เด็กอย่างเธอ มาถูกทางแล้ว
the way my child will be raised.
เหมือนที่ลูกของฉัน
It ain't this herd that keeps me up at night.
จะต้องเติบโต ไง
We can handle that.
ลูกของ
It's not knowing
<laughs> ถ้ามันเป็นลูกลูกอา วินน่ะเอาอันนี้ดีกว่าครับ
if I got anyone to hand all this off to.
ถ้ามันไม่ใช่ลูก คุณล่ะ
But I ain't worried about that anymore.
เร็วๆยิง ถาม
What if it's not yours?
ใช่ ถ้ามันไม่ใช่ลูกคุณล่ะ
Well,
งั้น
even if that was true,
ถึงแม้มัน จะไม่ใช่ มันก็เป็นของฉันแล้วตอนเนี้ย
it's mine now.
เอา
All right, now.
<laughs> เหมือนไอ้นั่นเลยอะไรนะที่พูดว่าถ้าไม่มีสอนก็สอนซะสิอ๋อไม่เกี่ยว แล้วใครมา วอเรียกวะ
Yeah, I'm here.
เอออยู่ นี่
The loading bay door is jacked. Troy really knocked the shit out of it.
ประตู ประตูอะไรเสียวะ ทรอยจัดการไม่ได้
How bad is it?
Rails are tweaked so it won't shut all the way.
แล้วเป็นยังไง บ้าง
I don't think it's an emergency or anything, but it's something Stan should take a look at when he can.
รู้สึก ว่าประตูจะ ปิดทางเข้าทั้งหมดไม่ได้อะ เพราะรางรถไฟมันเบี้ยว ต้
I'll get him on it.
องพาสแตนไปดู
Out.
โอเค เดี๋ยวจะพาสแตนไป
That fucking idiot.
ไอ้โง่เอ้ย
Herd on its way, and he puts a goddamn dig in my door.
พวก ซอมบี้ดันมาสั่น ระฆังหน้าประตูบ้านฉันจนได้
Go on back out to the yard.
กลับไปได้แล้วตอนนี้
It's almost supper time.
มันใกล้จะถึงเวลาแล้ว เวลาอะไร นี่ก็ไล่ตลอดคุยเสร็จแล้วก็ไล่หมด โอ้แหม่นานๆเห็นซอมบี้ทีอะ <laughs> แปลกันกระจายเลยซอมบี้เห็นอยู่สองวิ โอเค เรากลับมาที่ห้องเดิมเราแล้วฮะ กลับมานอนครับ ใครมาส่ง วะ
Because we all know what happened this morning.
ทรอย กันดิ อ๋อ ไม่ใช่
I don't know what that son of a bitch is gonna do next.
ตอนนี้เรารู้อยู่แล้วว่าพรุ่งนี้มัน จะเกิดอะไรขึ้น
So you want to ring the dinner bell for a herd of walkers to show up?
นายจะสั่นระฆัง เรียกซอมบี้อย่างนั้นเห รอ
How is that better?
งั้นมันดีกว่าเหรอ
'Cause this place will be fucking chaos when that thing hits.
เพราะว่าพอที่นี่มันเกิดความ วุ่นวายแล้วเนี่ย
No one will be paying any attention to us.
ไม่มีใครสนใจพวกเรา หรอก
And that's when we go. It's our opening.
เราก็ใช้โอกาส นี้ในการที่จะห
We just gotta figure out a way to draw 'em to us.
นีออกไป หืมนั่นคือ
Your friend here wants to get us killed by lurkers before Bill can do it.
แผน เพื่อนเธอ พยายามจะฆ่าพวกเราด้วยซอมบี้ ก่อนที่บิลจะทำอีกนะเนี่ย
What is it with you?
That's what it sounds like to me.
อะไรนะ รู้สึกดีเบ ก้า ไม่เห็นด้วยเนี่ยแล้วเราจะ
You know that's not what he's saying, but
เชื่อใครอ่ะ
it does sound dangerous.
อ่า ลุก
This shit is all dangerous.
เฮ้ยเรายังไม่บอกดีกว่าว่าลุกมา
Kenny, do not speak to me like that.
เอาเป็นอันนี้ครับ
Sound draws walkers.
เสียงสามารถ ลากซอมบี้ได้
There was this girl, Molly. She used bells to control where they moved.
ผู้หญิงที่ ชื่อมอลลี่อ่ะ เคยใช้ระฆังเพื่อ ลากซอมบี้ไป
Yeah, that's right. She had 'em running all over Crawford.
ใช่เขา วิ่งอยู่รอบๆคราวฟอร์ดเลย
We just need something loud.
แล้วก็ทำให้ทุกอย่างเสียงดัง
Well, unless you've got a megaphone tucked in your pocket, it doesn't help us much now.
ถ้างั้น ยกเว้นว่านายมีโทรโข่ง ติดตัว อยู่อ่ะมันไม่ได้ช่วยอะไรมาก
I still vote we get Luke the radio and wait for no problem.
หรอก ฉันอยากให้เอาเรดิโอไป ให้ลุกอ้าวรู้
Come on.
แล้วว่าลุกมา
You know about Luke?
He flagged us down when Troy wasn't looking,
เขา เขียนสัญลักษณ์ไว้ข้าง ล่างอ่ะ
told us his plan,
บอกแผนของเขา มาแล้วเขาก็บอกด้วย
mentioned he talked to you.
ว่าเขาคุยกับเธอแล้ว
If Luke can tell us what's going on with the guards, we can use that to pick a good time to escape.
ถ้าลูกสามารถบอก เราได้ว่าการ์ด อยู่ที่ไหนบ้าง เราน่าจะออกจากที่ นี่ได้ง่ายๆนะ
That seems reasonable.
น่าจะมีเหตุผลนะเนี่
Who knows when that'll be?
ย <laughs> เคนนี่บอกใครจะไปรู้ล่ะ
Look, Clem had it right. We just need something loud to get their attention.
ฉันว่าคิมินไทพูดถูกนะ เราน่าจะทำอะไรให้ มันเสียงดังเพื่อดึงดูด
The P A system Carver is always using is quite loud.
ความสนใจ พี เอ System ที่คาเวอร์ใช้
There's some speakers outside the building,
ก็น่าจะดังพอนะเนี่ย
pointed toward the parking lot.
เออมันมีลำโพง อยู่ข้างนอก
I saw him when we were walking out to the work.
ตัวตัวตึกอยู่
Troy's always standing next to one of them.
ไอเอ่อ control นี่ ไง
I saw the controls.
หนู เห็นตัว
They're in Carver's office.
ควบคุมอ่ะ อยู่ในห้อง ของคาเวอร์
She's right.
ใช่พูด ถูก
It's all controlled in Bill's office.
ตัวควบคุมทั้งหมด อยู่ในห้องบิลหมดเลย
There's a switch in there that'll turn them on.
มันมีตัวเปิด อยู่
How do you know that?
How do you know คุณรู้ได้ยังไง
I used to make a
Lot of the announcements back in the day.
ฉัน
I had it flipped on once.
เมื่อก่อนฉันเคยใช้มันประกาศข่าวอยู่
Luckily, there wasn't much around at the time to hear it.
อ๋อ เคยใช้นี่เอง
Plenty loud, though.
That's perfect.
มันเสียงดังมากเลยนะ
We just gotta get into his office.
ใช่ perfect มาก
Why didn't you say something sooner?
เราต้องเข้าไปที่ ห้องของเขา ทำไมเธอไม่ พูดให้เร็วกว่านี้ล่ะ
'Cause it doesn't change anything.
เพราะว่า มันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไร
This isn't a discussion about how to do it.
ไงที่เราคุยอยู่ตอนนี้เนี่ย
It's a discussion about whether it's stupid.
มันไม่ใช่ เรื่องว่าเราจะทำยังไง เราคุยกัน เรื่องว่าแผนมันโง่มากแผนแม่ง
And it's still stupid. The sensible thing is to get Luke the radio
อุบาทอยู่ดีที่เราควรทำคือ ให้เรดิโอกับลูก
and wait for an opening.
แล้วก็รอให้มัน เปิดขึ้น
You're real difficult to deal with sometimes.
อ้าวแย่แล้ว
Me.
เราจะ เลือกแผนไหนเนี่ย
No, that's all right. You ain't exactly a peach either.
เอ่อ ให้
We should get the radio to Luke.
เราน่าจะให้เรดิโอ กับลูกนะ
Doesn't hurt to have more information.
น่าจะเจ็บ น้อยสุด
I agree.
ฉันเห็นด้วย
Fine, fine. We can do that.
ก็ได้ก็ได้
But the herd is still what's gonna get us out of here.
แต่ยัง ไงพวก ซอมบี้ก็รอเล่นงานเราอยู่ข้างนอก นั่นน่ะ
Maybe Luke can tell us where it's heading from.
บางทีลูกอาจจะบอกได้ว่ามันจะโจมตี เราจากทางไหน
Okay, so we get that turd a radio.
โอเค ถ้างั้น
He keeps us posted on the herd's movement.
ไปเอาเรดิโอ มาแล้วก็
We fire up the P A thing and bring the walkers to roll over this place.
ให้เขาบอกว่า ซอมบี้อยู่ไหนบ้าง จากนั้นเราก็ไปสั่น ระฆังเรียก ซอมบี้ให้มาอยู่
And then what?
รอบๆแล้วไงต่อ
Get some guns and shoot our way out.
เราก็หาปืน มาแล้วก็ยิงแล้วก็
I don't know.
เหมือนยิงแล้วก็ลุยออกไป
Whatever we can. We improvise.
อะไรก็ได้ที่เราทำได้อะ
Then that's not a plan. You don't plan to improvise.
ถ้างั้นมันก็ไม่ใช่แผนนะดิ ถ้า เกิดเราจะทำอะไรก็ได้เนี่ย
I figured out what your problem is. You don't think this stuff through.
ฉันว่า ฉันรู้แล้วว่าปัญหาคืออะไร
If the end of the plan is just to stroll through a herd of walkers, then you should know from the jump there's no way it's ever going to work.
นายคง ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อเมื่ออยู่ท่ามกลาง พวกซอมบี้ แล้ว จะเดิน เฉยๆมันก็ไม่ work หรอก
Actually,
จริงๆนะ เอ้า
I do it all the time.
ฉันทำมาตลอดเลย เอ้า <laughs> อยู่ดีๆโพ่งมาพูด เฉยเลย
First words I ever hear you say, and it's just some crazy, stupid shit.
โอ้ คำแรกที่ฉันได้ยินเธอ พูดดันเป็นสิ่งที่มันบ้ามากๆ ด้วย
What do you mean exactly?
นี่ มันหมายความว่าไงที่เธอพูดเมื่อ
When you cover yourself in their smell,
กี้ เมื่อคุณ
like the walker guts all over you,
ถูกปกคลุมด้วย กลิ่นของมัน
they can't tell you from one of them.
อ๋อ นี่ไง เอาเลือดมาทาตัวใช่ไหม
Now I don't know who's crazy.
จะทำให้รอดได้ เฮ้ย ตอนนี้ฉัน ไม่รู้ว่าใครบ้ากันแน่นะเนี่ย
Trust me, I've walked through herds before.
เชื่อฉัน เถอะ ฉันเคย
It works.
เดินผ่านซอมบี้มาแล้ว
You just have to keep calm and make sure you're good and covered.
นะ ลิ นี่ไง
You seem to know what you're talking about.
ลีก็ เคยทำเหมือนกันครับ
Lee figured that out.
ลีก็เคยทำเหมือนกันนะ
What?
จริงเหรอ
It's how we got out of the marsh house.
ด้วยวิธี นี้เราถึงออกมาจากมาร์ช เฮาส์ได้
Lee covered me and we walked right through.
ลี คุ้มครองฉันแล้วก็เดินผ่านซอมบี้ออกมาเลย
Really?
จริงเหรอ
Holy shit.
Holy shit
Oh, good one, Lee.
ทำดีมากลี
All right, what are we waiting for?
เอาละแล้วเราจะ รออะไรกันอยู่อะ
Let's get that stupid radio.
ไปเอาเรดิ โอได้แล้ว
We still have to find a way to get in the stockroom.
เรายังหาทางไป ที่ stock room ไม่ได้เลย
I got a plan for that, too. Come on, kid.
ฉันว่าฉันมีแผน นะ
Gonna need your help.
มานี่ซิหนู อ้าว ทำอะไรครับ
Where the hell she come from?
อ๋อ ขึ้นข้างบนเหรอ เธอมาจากไหนกันแน่เนี่ย <laughs> มาจากข้างบนไง ไอ้นี่รู้สึกว่า เขาไปทำงาน
We just need to use the winch.
อยู่ข้างบนนู่นครับ
She can just climb up from there.
โอเค น่าจะปีน ขึ้นไปได้นะ
Then, just drop into one of the skylights over the stock.
Skylight over อ๋อ
There's shelves and stuff for you to land on, so
ดาดฟ้ามันอยู่
you probably won't fall.
มันเปิดเข้าไปใน stock room ได้เว้ย
Great.
แต่ว่าอย่าตก
That thing works all the time.
นะตายแน่นอน
Unless something's changed, it won't support much weight.
ทำไมต้อง แช่งและนิกนิกรู้สึกนิกไม่มีบทเลยเนี่ย
Come on, up and at 'em.
<laughs> นิกครับ
Don't push her, Kenny.
โอเค ไปเอามันมา
She's our best bet.
เอ่อ เอ่อ โอ เค
I mean that, Clem.
Do I have to
Do I have to? I'm not sure I like this.
ฉันไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่เลย
Clem, it's you or nobody, so you're nominated.
คลีเมน ไทน์ ถ้าไม่ใช่เธอก็ไม่มี ใครแล้วเธอได้รับการคัดเลือก
We gotta get that rope down. Mike, you want to boost her up?
<laughs>
Come on, kid.
โอ้ come on ต้องขี่หลังไม้ขึ้นไปครับ เอาไม่ได้ขี่อุ้ม
Don't let go.
อุ้มไม่ขี่ คอเลย
I got you.
ขึ้นไปเลยครับ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโดด โดดได้เปล่าโดด โอ้โห โอเค ต้องดึงเชือกลงมานี่หว่า นึกว่าจะโดดขึ้นไปเลยครับ อ่ะ น่าจะได้ตูดแต้ว ตื่นแต้วกันแล้วนะครับ ปีนครับ อ๋อ จับอย่างนี้แล้วก็ให้ไม้ดึงขึ้นไปฮะ เร็วๆครับ ไม่ได้ตัวหนักนะเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยได้กินอะไรเลยเลย เอ้ยทำไมต้องมีเมาส์ให้เลื่อน
All right?
ด้วยวะ
I don't think they're the sharpest
ฉันไม่คิด ว่าพวกเขาจะเป็น การ์ดที่ฉลาดที่สุด
but they're no idiots either.
แต่ว่าอย่างน้อยเขาก็ไม่ได้โง่นะ
We're all done.
โอเค ต้อง ต้อง ต้องระวังตัวครับ
He's coming back.
เฮ้ย มีคนมา
I gotta let you go.
ชิบหาย
I can't stand here.
มึงจะมาอะไรตอนนี้วะนั่งประชุมกันตั้งนานไม่มา โอ้ จับแล้ว อู้ โดด ทำได้ไงวะเนี่ย เข้าไปครับ ไปมาเลย ไปมาเลย โอ้โห ซอมบี้ข้างนอกเยอะมาก
We're in trouble.
We are in trouble <laughs> เรามีปัญหาแล้ว แน่นอนครับ พอเราเอาแผนก็คือเอาเรดิโอมาไปให้ลูกนะฮะ แล้วให้ลูกเนี่ย เอ่อ ดูว่าการ์ดอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วก็หาทางเปิดประตูออกไป จากนั้นเราก็เอาศพ เอาเลือดของซอมบี้นะครับ ปกคลุมตัวแล้วก็หนีออกไปได้ครับ นั่นใครเอ่ย ไปทางไหนได้บ้างวะ
Man, you're not gonna believe what I'm
นี่มีประตูทางออก อันนี้ greenhouse
There's gotta be two, three thousand of them out there.
เข้า greenhouse ก่อน ได้ปะ กลัวแม่งเห็นเหลือเกิน ไอ้ใส่หมวกอยู่บนหลังคาครับ เข้าได้เปล่า
No, not in the parking lot. Can't see them that way.
ไม่ ได้ฮะ
I see the dust
แค่ greenhouse นี่มันจะล็อกทำไมวะ กลัวคนมาขโมยอาหารนะ
So you're not sure?
การ์ดก็มีอยู่
What, about how many there are?
skyline นี่ไง เจอแล้ว
Yeah.
ดูหน่อย
How can I be?
How can I อู้
Fuck. I hope they pass by us.
นี่มันห้องออฟฟิศเลยนี่หว่า
Yeah.
สุดยอดไปเลย ครัช
You think we're ready this time?
แม่
I don't know.
ตรงนู้นมีอะไรดูหน่อย
Bill thinks we are.
Of course he does.
ประตูทางนี้น่าจะ
I thought the same thing last time.
เปิดไม่ ได้แน่เลย
We learned a lot since last time.
เฮ้ย แล้วไหนบอกมี skyline เปิดเข้าไปเอา
Is it enough, though?
We'll find out if they turn this way.
ไปที่ stock room วะ ดันเปิดเข้าไปเจอห้องออฟฟิศซะงั้นครับ
Yeah.
หรือว่าทางนี้มีอีก ไม่มีเว้ย โอเค ลงมา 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 หวังก็จะไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะ โดดตึกตาย <laughs> ไม่เห็นครับ ใครก็ไม่รู้ โอเค เอ่อ มันไม่มี skyline อื่นแล้ว หรือว่าขวานี่วะ อ๋อ นี่ขวานี่จริงด้วย นั่นไงมีอีกรูนึง มีอีกรูนึงครับผม เฮ้ยเดี๋ยว อ่ะ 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 งง งงกับปุ่ม โอเค นี่ครับ อันนี้แน่นอนเปิดได้ เปิดเลย ลงไป stock room ครับ ไปเอาเรดิโอ โอเค นี่เลยครับ มีกล่องเพียบ ลงมาฮะ โอ้ย อีเทเวีย อีป้า อีป้ามันเฝ้าไว้อยู่เรดิโอเพียบเลยครับ โอ้โห แจกกันคนละอันได้เลยเนี่ย โอเคลงไป
It's crazy about Reggie, huh?
It's crazy about Reggie อ๋อ รู้เรื่อง Reggie กันแล้ว ฉันคิดว่าบิวเป็นคนทำนะ
Go on.
เอ่อ
I was wondering if you thought Bill maybe...
โอเค ไปดีกว่าครับ
Spit it out, Hank.
ลงทางไหนได้
I don't think Bill was gonna
อย่าเพิ่งหันมานะ อีป้า
let him back in.
Huh.
อย่าพึ่ง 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 ทางนี้ได้แน่นอนครับ
I don't know.
ตกไปนี่รับรองได้เลยฮะ ฮึบ ลงอีกต่อนึง
So really, no bullshit. You think we're ready?
โอเคน่าจะได้สามน่าจะ น่าจะถึงที่แล้วนะครับเนี่ย หรือเปล่าวะ เฮ้ย โอ้โห อย่ารอด โอ้โห เห็นโคตรง่ายเลยเนี่ย โอ้ลงมาแล้วนี่หว่า
That's what they do.
<laughs> โอเค ไป เอาเรดิโอ มา
I know what you mean. Figured we'd be used to it by now.
เรดิโอมาอุ้ย อุ้ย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  เห็นไหม วะ
You never got used to a light buzzing or anything?
ไม่ ไม่เห็นอีป้า ไอ
I'll give you that one.
เอ็มไฟ เอ็มไฟ เอ็มไฟ
Phil wants me to start getting this bay door fixed.
ไปเอาเลย ครับ หยิบมา กี่อันดี น่าจะต้องสองอันนะครับเพราะว่า
Troy backed into it when we brought the prisoners, the new people in.
ให้เราอันหนึ่งแล้วก็ ให้ลูกอันหนึ่ง หยิบ โห ต้องคลิกค้างด้วย แล้วไงอ้าวโอ้ย
Anyway, I'm looking at it now,
กดผิดต้องลาก
I don't think we have what we need.
ขึ้นอย่า อย่าเพิ่งหันมา อย่าเพิ่งหันมา
We repurposed a lot of shit to get this place built.
ลากขึ้นฮึบ หยิบแล้ว
I can't say for sure if we even had the materials before we started expanding.
นี่ ได้หยิบหนึ่งได้ ถึงสองครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับ โห ปีนขึ้นไปเร็วนะ <laughs> ปีนยังไงวะเนี่ย โอเคดูอุ้ยป้าอย่า ป้า ป้าไม่เห็นมั้ง โอ้ยไม่เห็นเว้ย โอเค อ่า ขึ้นมาได้ยังไงวะ แหม เทพจริงเลยครับ โอเคครับ ได้เวลาเอาเรดิโอไปแล้ว มาแล้ว
You get him? Okay, jump down.
เอามาได้แล้วโอเค
I got you.
โดดลงมาเดี๋ยวรับเอง รับดีๆนะเว้ย รับดีๆนะเว้ย ตัวหนักอะเนี่ย โอเค
We best get in bed. Troy will be back any minute.
เราต้องไปนอนได้แล้ว
Well?
เดี๋ยวทรอยมาเห็นนะครับ ได้มาแล้วนี่ นี่ ก็เต็ม ทำได้ดีมากครับ ซาร่าไม่ต้องนั่งเลยนอนไปเลย วันๆไม่ทำ อะไร
Everybody stay where you are. No need drawing suspicion.
ทุกคนอยู่กับที่นะอย่าทิ้งหลักฐานไว้ จ้า
That was so cool.
มันเจ๋งมากเลยอะซาร่าบอก
Thank you, Clem.
ขอบคุณมากนะคลีเมนไทน์
I told you you probably wouldn't die.
ฉันบอกเธอแล้วว่าเธอจะไม่ ตาย
Nice job.
ทำดีมาก โอเค ทำดีมากก็ thanks แล้วกัน
Thanks.
thanks
Yep.
เย็บด้วย อ๋อ ชื่อเจน
Anyway, get some rest.
รู้ชื่อแล้วเว้ย ยังไงก็ตามพักผ่อนก่อนเถอะ ชื่อเจนครับ ทำไมแล ดูมีความรู้สึกว่า
I thought about Duck today,
เจนนี่จะเป็น
about his dumb little face.
ตัวละครหลักตัวต่อไป แล้วเคนนี่มาพูดถึง ดัก
First things that come to mind are
คิดถึงดักแล้วใครเฟซ มา
always the dumb things he was doing.
อย่างแรกที่มาปรากฏในจิตใจเลยก็คือสิ่งโง่ๆที่เขา
Kid was always running in circles.
ทำ เด็กมักจะวิ่งอยู่ในวังวน
Every damn place he went, he'd just run.
ทุกๆที่ที่เราไปเขาก็แค่วิ่ง เราไม่ สามารถหยุดเขาได้
Couldn't stop him. Makes it harder to remember he was a good boy.
มัน ยิ่งทำให้จำได้ ว่าเขาเป็นเด็กที่ดีนะ อืม ดราม่า
Well, long day tomorrow.
ดราม่า พรุ่งนี้เป็นวัน ที่ยาวไกล
One long day.
ของมัสเคเทีย ดวงอาทิตย์นั้นยังอยู่ไกลดวงจันทร์นับร้อยนับพัน เช้าแล้วแยกย้ายกัน นอน
All right, we're all here.
ทำไม มองมองอยู่ที่เรดิโอ
Someone's got to get the radio out to Luke.
ต้องมี บางคนเอาเรดิโอไปให้ลุก
What's the problem?
ฮะ
We should probably figure out who's doing what before we...
มีปัญหา อะไรเหรอ เราน่าจะหาคนที่ทำมาตั้งแต่เมื่ออ้าว เปิดโอ้ยไม่ทันแล้ว ใครมาเอ่ย หูยเทเวีย
Time to get up.
ได้เวลาตื่นแล้ว
Daylight's burning. They let you sleep in, all things considered.
เช้าแล้วนะเนี่ย ครับ เคนนี่เก็บ ดีๆนะเรดิโออ่ะ
Where's my dad?
ทำไมปกติมันเหมือนมันยัดไปใน
He's where the rest of you are going.
กระเป๋ากางเกงแล้วหายไปเลยวะ
To work. Rebecca, Nick, Sarah, Jane,
ฮะ รีเบ คก้านิก ซา ร่าเจน
if you gotta take a piss, do it now.
ถ้าอยากฉี่เนี่ย
The next break won't be for a while.
ก็ไปฉี่ซะเพราะว่าไม่มีเบรกแล้วนะ
Troy will be coming up for the rest of you.
อ้าว แล้วเราอ่ะ แล้วเราสองคน ล่ะ
Why just them?
ทำไมแค่พวกเขา ล่ะ
Like I said,
ก็อย่างที่ ฉันบอกอ่ะเดี๋ยวทรอยจะมาเอาตัวพวกเธอไป
Troy's coming for the rest of you.
ทรอยอีกแล้วอ่ะ ต้องเจอทรอยอีกแล้วใช่ไหม เดี๋ยวแม่งจะเห็นเรดิโอเราหรือเปล่าครับ ปิดประตูฮะ เย้
All right, look, if we're gonna do something, we have to do it now.
เอาละฟังนะ ถ้าเราต้องทำอะไรสักอย่าง เนี่ยเราต้องทำตอนนี้
And if Luke's all we got, then we pair up with him.
เลย ต้องเอาไปให้เขาแล้วตอนนี้
I can do it. Where's the meeting?
ฉันทำได้นะ เขานัดเจอที่ไหนอะไม่
Mike. Yeah?
อะไรอะ
Clementine should do it.
ให้คิม เป็นไทยทำดีกว่านะเฮ้ยนี่ล้อเล่นกันหรือเปล่าเนี่ย
Are you fucking kidding?
อุ้ยใครมาวะ อย่าเพิ่งมายังตกลงกันไม่เสร็จ เลย
No offense. Come on, that's crazy.
เฮ้ย
She's a kid.
เธอเป็นเด็กนะทำไมต้องให้เธอ
Why would... There's a million reasons.
ทำ ก็มีเหตุผลเป็นล้านน่ะเธอรู้จักลูกเธอ
She knows Luke. She can hide. She got the damn radio for us in the first place.
หลบหนีได้ เธอเอาเรดิโอมาให้เราได้
Who cares?
ใครสน ล่ะ
Sorry, Mike, but I don't know you from fucking Adam, all right?
งั้นฉันก็ต้อง ขอโทษนะไมค์ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่านายเป็นใคร
And if I'm trusting someone to do something this important,
ถ้าฉันต้องเชื่อใจสักคน เนี่ยฉันเชื่อเธอมากกว่า
I'm trusting her.
อันนี้เลยครับ
Kenny's right. I should do it.
เคนนี่พูด ถูกฉันจะทำ
Don't do something stupid just to get some respect.
เอง เอออย่า ทำอะไรโง่ๆล่ะ
She doesn't need your respect. Give me the radio.
เฮ้ย จะ จะเถียง อะไรกันนะอุ้ยชิบ
All right, little chickens, let's get to pecking.
หายทรอยมาแล้ว
All right.
แย่แล้ว
And don't think today's gonna be like yesterday.
เก็บดีๆนะเว้ย
No way.
ฉันไม่คิดว่ามันจะเหมือนกับเมื่อวานนะ
No shenanigans.
ไม่มีทาง
This rooster's gonna be surveilling your ass every second of the day, you hear?
จะ ทำอะไรรีบบอกเลย กว่าหมั่นไส้ทรอยมากครับ อยากจะแบบเอา
Got that?
อุ้ย เข้าใจไหม
I'm afraid I need an answer, girl.
Yes sir ไม่เอา เอานี้ดีกว่าเดี๋ยวพูดเพราะไปไม่ดี
I heard you, okay?
กูได้ยินแล้วนะโอเค
Good.
ดี
Come on.
อืม อย่าไปพูดเพราะกับมันครับ
Oh, you have your pockets all out.
อย่าอุ๊ย ชิบหาย เฮ้ย ทำดีทำดี ไอ้ทรอยมันหันมาเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้
Gonna get your tags all snagged on something.
อ๋อ ไม่เห็นท้องป่องเลยพอดีเพิ่งอ้วนเมื่อกี้ครับ แหม ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเท่าไหร่ช่วงนี้ฮะ กินเยอะด้วย กินเยอะ
Let's go.
<laughs> Let's go ดีนะไม่สงสัย เออ วอกกี้ทอกกี้อยู่ในท้องครับ เนียนเลย ท้องป่องเนียนเลย
Hey,
ไปไหนอะ
she's with me?
เฮ้เอาเขามากับฉัน
Oh, shit, I almost forgot.
เขาเกือบลืมแล้วเนี่ย
Yeah.
ฮะ โอ้ยต้องไปอยู่กับบอนนี่อ่ะ เออ ก็ดีเว้ย โหได้ทำงานอุ้ย
Well, take her then. I don't care.
มันจะรุนแรงทำไม
Wait, wait, what's going on?
วะ
Never mind.
Just chores of a different sort.
โอ้
Come on, silly mouse.
ปฏิญาณไว้เลยถ้ากูออกไปได้นะ มึง ขี้อัดหน้าแม่งเลย
Can't you cut her a break?
เอ้ย
She'd really rather keep with us,
เธอน่าจะอยู่กับพวก เรามากกว่านะ
people she knows.
มัน เอ่อ ไม่เป็นไรนะ
Okay.
It's okay
It's okay.
It's okay Kenny
Come on.
Come on ครับ เราว่าเราน่าจะมีแผนนะฮะที่เรามากับบอนนี่นี่เราน่า จะสามารถ
I just wanted to make sure you were all right.
ให้บอนนี่ช่วยเราได้นะครับฉันแค่อยากแน่ใจว่าเธอ ปลอดภัย ดี
I found out why you looked so shaken up
ฉันค้นพบแล้ว เกี่ยวกับเรื่องเรจจี้
about Reggie. Bill was just so matter-of-fact about it.
บิลเนี่ยรู้สึก ว่าจะ มากไปแล้ว นะ
Like he'd pulled up a weed or something, like it had to be done, and that was just one of those moments when your blood runs cold,
เหมือนพวกเมากัญชา <laughs> หรือ เปล่าวะ เออเออช่างมันยังไงก็แล้วแต่ ครับ อีบิลนี่ต้องต้องโดนฮะ
goose pimples up and down your arm,
อีตัว ถัด ไปนี่ก็ทรอย
'cause it turns out the person you thought you knew
แน่นอนครับ แดกแม่งกันหมด ฮะ
was never there.
แล้วคลีเมนไทน์บอก <laughs> หันหันไปทางซ้าย
You look anxious, Clementine.
โอ้ยบอนนี่เห็นแล้ว
Something the matter?
เฮ้ยเธอดูเป็นกังวลนะมีอะไรหรือเปล่าคลีเมนไทน์ ทำไมบอนนี่ถึง นี่บอนได้รับความช่วยเหลือจากบอนนี่แน่นอนครับ ผม
You know you can talk to me, right?
เธอรู้ใช่ไหมว่าเธอพูดกับฉันได้ฮะ
I was dishonest when I first met you, but I swear on everything holy that'll never happen again.
อืม บอกเลยดีวะ I don't trust you บอกเลยดี กว่ามั้งน่าจะ น่าจะ
You can trust me.
น่าจะได้มั้งโอ้เวลาแทบหมด
Bonnie, Luke's waiting for me to give this to him.
บอนนี่ ลูกรอฉันอยู่ให้เอานี่ไปให้เขาอะ
He needs
Clementine?
คลีเมน ไท น์
All I need from you
ที่ฉัน ต้องการจาก
is to just not care where I am
คุณก็คือ แค่ไม่สนใจว่าฉันอยู่ไหนสักสิบห้านาทีได้ไหม
for fifteen minutes.
ได้ไหม ฮัลโหล
If you get caught and you mention my name,
ถ้าเธอโดนจับแล้วบอก ชื่อฉันเนี่ย
Carver will be the least of your troubles,
เธอมีปัญหาแน่เข้าใจไหม
okay?
โอเคไหมอีอี
Well, what are you waiting for?
แล้วจะรออะไรอยู่ล่ะ ไปก็ได้ ไปแล้ว บอนนี่บอกจำใจครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ เออเรานัดเจอกับลูกที่ข้างนอก ตรงรั้วเดินไปเลี้ยวซ้ายครับ ห้องซ้ายจำได้ อุ้ยมีคนหันมาพอดี คงไม่โดนซอมบี้จับใช่ไหม อุ้ยทอยแม่งอยู่ข้างหน้าเว้ย ทันแล้ววะ
Y'all better hurry that shit up.
โอ้
I hate babysitting you assholes.
มัน อ๋อมันเฝ้าไอ้สองคนนั้นอยู่ เฝ้าเคนนี่กับไมค์อยู่ครับ
Luke?
ลูก ลูกอยู่ไหมครับ เออ เอ้าลูก ชิบหายทำไมลูกไม่ตอบวะ
Luke,
Are you okay?
are you okay?
มีรอยเลือดอยู่ตรงกลาง เอ้ยหรือว่าลูกโดนกัดจริงๆวะกำลังสงสัยอยู่ว่าลูกโดนกัดหรือเปล่า แต่รู้สึกไม่น่าใช่เลือดนี้มัน blood stain อุ้ยออกข้างนอกได้เลยเหรอวะ ไหนดู ดิ
That looks really old. He's probably fine.
นี่มัน อ๋อรอยเลือดเก่าแล้วเนี่ย หวังว่าเขาจะปลอดภัยนะ
Luke!
เฮ้ย ใครอยู่ข้างหลังโอ้โหทรอยทรอยที่หาย
Where is he?
ไม่เห็นเว้ยเฮ้ย ไม่เห็นเว้ยเฮ้ย
Luke! If you're hiding, come out!
ลุก หลบอยู่หรือเปล่าออกมาได้แล้ว ไม่มีว่ะ อันนี้มีเตียงด้วย
Luke!
ลุก ตรงเตียงนี่เมียที่นอน เอ้ยชิบ หาย
I swear to Christ you're gonna regret this.
ช่วย ทำไมแล้วจะเดินไปหาโอ้โหโดนตบ
You ain't supposed to be out here.
โอ้ เธอไม่ควรมาอยู่ตรงนี้เลย ออกไป โอ้ โดนอีกแล้ว รุนแรงกันเหลือเกินแต่ละ คน
People been here one fucking day and already you're fucking up.
มาอยู่ที่นี่ได้วันเดียวก็สร้างปัญหาแล้วไปเลย
You wait and see what happens. Move! Hey!
เดี๋ยวจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อู้ทำไมวะ ทำไมมันอยู่ดีๆก็พาเคนนี่กับไมค์มา อย่าบอกนะว่า นั่นไง นึกแล้ว
Get over there.
And how is it that we're repaid for our trust?
โอ้ยทำไมมันซวยอย่างนี้วะทำไมลุกถึง
With treachery?
ลุกโดนจับได้ยังไง
With deceit? With theft?
สภาพไม่ค่อยดีเลยครับ Did you know เอ่
Did you know about this?
อ คุณรู้ไหมเนี่ยเรื่องเนี้ย ไม่รู้ครับใส่หน้า แสดงว่ารู้
Whatever you were planning is over.
รู้พร้อมกัน ไม่ว่าพวก นายจะวางแผนอะไรอยู่มันจบแล้ว
It's done. You can't just run from your problems.
พวกนายไม่มีทาง หนีปัญหาได้หรอก
You can't just up and leave when it gets tough.
ไม่มีที่ไหนที่จะ
Because there's nowhere else you can go where it ain't.
ไปได้อีกแล้ว ต่อไป
Tough is all we got now.
ชิบหาย จริงๆก็ข่าวนี้แหละครับโอ้ยทำไมเรื่องมันถึงได้กลับกลายเป็นแบบนี้ครับลูกหน้าซีดเหลือเกิน
Get that through your fucking skulls. Luke here, he can't help you now. You gotta help yourselves.
ลูกอยู่นี่แล้ว เขาช่วยพวกคุณไม่ได้
You gotta help me find the strength to forgive you.
แล้ว พ วกคุณต้องช่วยตัวเอง แล้วก็ต้องหา ทางที่จะให้ฉันยก
And it can start
โทษให้
by telling me where the other one is.
งั้นมาเริ่มกันเลย โดยที่บอกฉันว่า
I'm gonna count to three.
อีกอันนึงอยู่ไหน
If that radio
ฉันจะนับหนึ่งถึง สาม
ain't in my hand by then,
ถ้าเรดิโออีกอันนึงไม่มา อยู่ในมือฉัน
we'll have to make things more difficult.
มันจะทำให้ทุกอย่างยากขึ้น ชิบหายแล้วมันอยู่ในท้องกูเนี่ยนะ
One.
นับหนึ่งแล้ว นับหนึ่งชิบหายนับสองเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแมนแมนเลยแล้วกัน
Two.
อยู่
I
I got it.
ที่กูอ่ะ
got it right here.
อ้าวเคนนี่ชิบหายแล้วเอ้ยเดี๋ยวนับถึงสองนี่มาไม่เป็นไร เคนนี่มันจะมารับแทนทำไมวะ อุตส่าห์ แบบเป็นเด็ก
Sorry about that. Not sure what I was thinking.
ขอโทษด้วยนะ ฉันไม่รู้ว่าฉันคิดอะไรอยู่อ่ะ
Three.
อืมสามอ้าวทำไมนับถึงสามอ่ะไอ้ไอ้บ้าเอ้ยอื้อหือกระแทกหน้า ชิบหายแล้วเคนนี่ อย่าบอกซ้ำอื้อหื อ
Jesus Christ! Stop!
อื้อหือเต็มเต็ม
Troy, do something!
แย่แล้ว โอ้
Clementine!
คิมเมนไทช่วยฉันด้วย
You have to do this, Bill!
โอ้ยชิบหายแล้ว แล้วเคนนี่ก็ โอ้โห
Stop it!
ช่วยใครเนี่ย ช่วยเคนนี่ก่อนดีกว่า
Kenny! Kenny!
ดีวะ เข้าไปจะโดนยิงแล้ว โอ้โห ไม่โดนยิงแต่โดนกระแทกอีกแล้ว โอ้ยแก้มกูเลือดสาดเลย ใครใครกระแทกกูเมื่อกี้
Bill! That's enough, Bill!
อีทอยอีกแล้วใช่ไหม พอแล้วบิล
Please!
ได้โปรด
Bill, there's a breach!
แค่นี้ก็บาดหมางกันอยู่แล้ว โอ้อือหือ
All right, everyone come with me.
อือหื อ
Bonnie, you stick around.
เอาละ ทุกคนมากับฉัน
Make sure these folks don't get into any more trouble.
บอนนี่อยู่ ที่นี่ด้วย ดูแลพวกมันอย่าให้สร้างปัญหาอีก
Yeah, okay.
ก็ได้โอเค
No supper for y'all tonight.
เฮ้ย ไม่มี เอ่อ
Maybe an empty stomach will give you some perspective.
วันนี้ ฉันจะทำให้พวกนายท้องว่าง
And we'll try this again tomorrow.
แล้วเราค่อยมาเริ่มกันใหม่พรุ่งนี้ โอ้โห จะให้พวกเราอดข้าวด้วย โหดร้ายไป ไหม
Do your best with him, Carlos. You need to get him able to move, because we're leaving tonight.
เฮ้ย ดูแลเขา ด้วยคาร์ลอส นายต้องทำให้เขาเดินไหว เพราะว่าเราจะไปกันคืนนี้ ฮะ เฮ้ย บอน นี่เอาด้วยเหรอ
We're leaving tonight.
เราจะออกไปกันคืนนี้ อุ้ย สุดยอดเลยครับแหมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า part หน้าจะเป็นยังไงนะครับ See you again today เจอปืนครับ